สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Science Human มนุษย์น่าสงสัย วันนี้พวกเรามาในหัวข้อของติ่งเกาหลี ติ่งเกาหลีก็คือกลุ่มคนที่สนับสนุนศิลปินเกาหลี ทั้งซื้ออัลบั้มหรือปั่นวิวใน YouTube โดยการตลาดไอดอลเกาหลีเนี่ย มีกลไกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของกลุ่มติ่งเกาหลีนั่นเอง จะเห็นได้จากรายการ Produce 101 และ Produce X 101 คือรายการที่นำเด็กฝึกทั้ง101คนมาแข่งขันกันเพื่อคัดให้เหลือเพียง 11 คนเพื่อมาเดบิวต์ ภายในรายการก็จะนำเสนอการใช้ชีวิต ทัศนคติ การแก้ไขและการพัฒนาของเด็กฝึกทำให้เหล่าผู้ชมเนี่ยต่างตกหลุมรักความน่ารักและความสามารถของเด็กฝึกจะไม่อยากติดตามเด็กฝึกที่น่าสนใจนั่นเอง โดยพฤติกรรมติ่งเหล่านี้ก็สามารถอธิบายได้อย่างเป็นเหตุเป็นผลได้ด้วยทฤษฎีจิตวิทยาคือทฤษฎี Triangle of Love โดยศาสตราจารย์ดร.โรเบิร์ต สเติร์นเบิร์ก แห่งภาคจิตวิทยามหาวิทยาลัยเยล กล่าวว่าความรักที่สมบูรณ์แบบหรือ Compassionate Love เกิดจากองค์ประกอบหลัก 3 ส่วนคือ ความหลงใหลหรือ Passion รูปลักษณ์ที่ชวนดึงดูดใจและความสามารถของศิลปิน ความใกล้ชิด Intimacy การติดตามความเคลื่อนไหวของศิลปินในแต่ละวันผ่านไลฟ์และรายการต่างๆ การผูกมัด Commitment ทั้งศิลปินและแฟนคลับมีเป้าหมายเดียวกันคือการที่ศิลปินได้รับรางวัล ดังนั้นความสัมพันธ์ของแฟนคลับและศิลปินจึงเป็นไปในลักษณะของความรักที่สมบูรณ์แบบ และในหมู่แฟนคลับ ก็ยังมีสายสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นเพราะมี passion ในเรื่องเดียวกัน การติดตามศิลปินเกาหลีในกลุ่มที่ชื่นชอบศิลปินมากๆ จึงไม่ใช่เรื่องที่ทำเพื่อความสุขส่วนบุคคล แต่เป็นการทำเพื่อความสุขของศิลปิน นี่จึงเป็นสัญญาณความสัมพันธ์ติ่งอันแข็งแกร่งที่ยากจะมีใครมาหักล้างและแตะต้องได้ ศิลปินที่เรารักจึงเป็นคนที่เป็นรักที่สมบูรณ์แบบและเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา การติ่งเกาหลีก็เหมือนเป็น safe zone อย่างหนึ่งในชีวิตของติ่งเกาหลี เพราะศิลปินก็เป็นที่มาของรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ นั่นจึงไม่แปลกเลยถ้าศิลปินจะคือ safe zone ที่ดีที่สุดในชีวิตของติ่งเกาหลี แล้วก็จบไปแล้วนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์และกดติดตาม แล้วพบกันสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ